เลือกแป้งพัฟและรองพื้นอย่างไรให้เหมาะกับสีผิว สวัสดีค่ะโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าค่ะ คลิปนี้โค้ชต่ายจะมาแบ่งปันวิธีเลือกแป้งพัฟและรองพื้นให้เหมาะกับสีผิวกับคุณสาวๆกันค่ะ หลายคนนะคะมีปัญหามากเลยนะว่าจะใช้แป้งพัฟเบอร์อะไร จะใช้รองพื้นเบอร์อะไรนะคะ แล้วก็หลายคนนะคะ ก็จะมัก test นะคะ แป้งหรือรองพื้นกับหลังมือของเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ สีผิวที่หลังมือของเรากับใบหน้าเนี่ย มันแตกต่างกันสิ้นเชิงนะคะ โค้ชต่ายจะให้เคล็ดลับในการดูโทนสีผิวของเรานะคะ โทนสีผิวหรือ undertone สีผิวนะคะ มันจะไม่ได้เกี่ยวกับผิวภายนอกนะคะ ซึ่งผิวภายนอกเม็ดสีผิวเนี่ย มันก็จะมีการผลัดเปลี่ยนไปนะคะ ตามการใช้งานของเรา ไม่ว่าจะผิวเราอาจจะเปลี่ยนโดนแดดก็คล้ำหมองนะคะ แล้วก็เรากลับมาขัดผิวมาทาครีมมันก็ทำให้เรานะคะ ใสขาวขึ้นนั่นเอง แต่ undertone สีผิวของสาวๆนะคะ ใครที่มีแล้วก็คือมีเลยนะคะ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ วิธีการสังเกตหรือดู undertone สีผิวง่ายมากนะคะ ให้สังเกตเส้นเลือดที่ข้อมือของเรานะคะ ข้อมือไปส่องตรงที่แสงนะคะ ตรงที่มีแสงแล้วก็ให้สังเกตตรงเส้นเลือดของเรานะคะ ใครที่มีเส้นเลือดตรงนี้เป็นสีเขียว แสดงว่าเป็นคนที่มี undertone ผิวสีเหลืองนะคะ คนที่เส้นเลือดตรงข้อมือสีฟ้าหรือสีม่วงแสดงว่าเป็นคนที่มี undertone สีผิวสีชมพูนะคะ เลือดตรงข้อมือสีผสมกันนะคะ อาจจะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวที่ดูแล้วแยกไม่ออกนะคะ นั่นแสดงว่าคุณเป็นคนที่มี undertone สีแบบกลางๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า undertone สีไหนนะคะ เหมาะสำหรับแป้งเบอร์อะไร แล้วก็ครีมรองพื้นเบอร์อะไรนะคะ ที่ undertone สีเหลืองนะคะ ควรที่จะเลือกแป้งพัฟที่ออกสีเหลืองหากเข้ากับใบหน้าพอดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าหากใช้แล้วดูหน้าเหลืองซีดนะคะ จนเกินไป ควรหาแป้งพัฟที่มีสีออกชมพูขึ้นมานะให้แป้งโทนสีชมพูเนี่ยให้มันดูผิวนะคะ มีสุขภาพดีขึ้นนั่นเองนะคะ undertone ผิวสีขาวหรือสีชมพู เกิดว่าคุณใช้แป้งที่เบอร์ขาวจะทำให้หน้าของคุณเนี่ยดูเหมือนกับคนที่หน้าซีดนะคะ ควรเลือกใช้รองพื้นนะคะ drop กว่าแป้ง 1 เบอร์ ถ้าคุณใช้แป้ง 01 คุณต้องใช้รองพื้นเบอร์ 02 นะคะ สำหรับคนที่ผิว 2 สีนะคะ ก็จะเลือกแป้งยากนิดนึงนะคะ หากใช้เครื่องสำอางแบรนด์ไทย เนื่องจากมีการผลิตเฉดสีออกมาน้อย ควรมองแป้งพัฟจากแบรนด์ต่างประเทศเป็นตัวเลือกนะคะ แรกๆก่อน อีกทั้งคนที่ผิว 2 สีนะคะ ควรเลือกแป้งเบอร์ที่ขาวกว่าผิวหน้าจริงๆ สัก 1 เฉดสีนะคะ จะช่วย ปรับสีผิวให้ไม่ลดลงระหว่างวันได้สำหรับใครที่ไม่รู้นะคะว่าวันนี้จะไปหาแป้งพับแบรนด์ต่างประเทศจากไหนนะคะโค้ชต่ายก็ตอนนี้นะคะเรามีการเพิ่มลายการผลิตนะคะโค้ชต่ายมีนำเข้านะคะเป็นเครื่องสำอางนำเข้าจากต่างประเทศนะคะเรามีหลายแบรนด์เลยมีทั้งราคาปลีกและราคาส่งใครที่สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวทีมงานของโค้ชต่ายจะส่งลิงก์ให้คุณเข้าไปดูนะคะ